สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เขาจะมานำเข้าลิงก์ am หรือว่า คิว อาร์ code กันนะคะ เราจะแบบ คิว อาร์ code นะคะทุกคน เพราะว่าแบบลิงก์เราไม่มีลิงก์ทุกคน มีแต่แบบ คิว อาร์ เนาะ ซึ่งใครจะหา คิว อาร์ ก็หาในแอป Pinterest แบบนี้นะ หรือว่าแอปอื่นก็ได้นะคะ อย่างแรกเราก็เข้ามาใน เข้ามาใน ไลน์ เลยนะคะ แล้วเราก็กดคำว่าหน้าหลักตรงนี้เลยนะคะ กดเพิ่มเพื่อนกดตรงนี้เลย คิว อาร์ ตรงเนี้ย ไม่ต้องเพิ่มเพื่อนก็ได้นะคะ ตรงนี้เลย นี่ตรงนี้ เข้าไป แล้วก็ เราก็เข้าตรงนี้เลย ก็เลือก เราก็เลือกรูป คิว อาร์ มาเลย แล้วเราก็กดลิงก์ด้านบนเลยนะคะ อันนี้เราถ่ายด้านนอกบ้านนะ อาจจะมีเสียง เสียงไก่มานิดนึงเนาะ แค่นี้เราก็จะนำเข้าโปรเจกต์ได้แล้ว เรากดนำเข้า แล้วเราก็รอ แค่นี้เราทุกคนจะนำเข้าโปรเจกต์ได้แล้ว สำหรับวันนี้ก็ขอแค่นี้นะคะ คลิปอาจจะสั้นนิดนึงนะ ต้องขออภัย บ๊ายบาย